โอ้วันนี้เราจะพาไปกินเมนูเด็ดที่ธาตุพนม
อ๋อเมนูอะไรคะ
นัดเพื่อนมาแล้ว
อ่า
สเต็กกับอาหารญี่ปุ่น
ในร้านเดียวกันเนี่ยนะ
ใช่แล้วร้านคุ้นๆตอนนี้เพื่อนสั่งมาแล้ว
คุณ
ร้านคุ้นๆอาหารนานาชาติเริ่มต้นที่98 บาท เอ้าคุ้นๆสวัสดีครับเป็นไพโน่นี่
โอ้จานภูมิ ว่าไง
สวัสดีครับจานอันพาเด็ก
ครับผมมาได้ไงวันนี้น่ะมาใคร
เมียจะกินสเต็กกันนะก็เลยพามานี่นะ
แม่นวะ
ครับ
จำผมเลยได้นี่
แซ่บแล้ววันนี้เนาะ
แม่นครับเจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจ๊กินอะไรวันนี้น่ะ
ก็คงกินอาหารตามหน้าตานะคะ
แล้ว <laughs> ข้าขนาดได้นี่
ขอคำก่อน
การละครั้งหนึ่งคุ้นๆนะธาตุพนม
อ่า
จุดเช็คอินของร้าน
ใช่ใช่ใช่เพราะอยู่นี่มีเยอะแยะเลยนะอาหาร
มีอะไรบ้างครับ
อย่างเช่นถ้าเป็น signature ของทางร้านนะแนะนำเลยบ้านๆเลยคือพิซซ่ามาแล้วไม่กินไม่ได้
เหรอพิซซ่าก็มีดิ
หรือไม่ก็ เฮ้ยมี
โอ้ย
จะมีเกี่ยวกับพวกซูชิด้วยนะเจ๊ มีซูชิมี หอยเชลล์แล้วก็จะมีซาซิมิ
ซาซิมิเนาะเอาแสดงว่ามาร้านนี้นี่มีทั้งอาหารมีทั้งสเต็กทั้งอาหารญี่ปุ่นใช่ไหม
เออมีครบเลย
ป้าตัว
ทั้งฟาสต์ฟู้ดทั้งญี่ปุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยครบเลย
โอ้โห ร้านนี้อยู่ไซร้านนี้
ถ้าเรามาทางมุกดาหารใช่ป่ะก็ตรงมาเรื่อยเลย
ครับ ขอถอดแว่นด้วยครับ
มันจะอยู่ที่ตรงกันข้ามที่ว่าการอำเภอธาตุพนม
อันนี้คือร้านคุ้นๆ
ดูป้ายเลย ใช่
ตรงข้ามก็คือที่ว่าการอำเภอธาตุพนม
ใช่เห็นป้ายหรือเปล่าน่ะที่อยู่เหรอ
มาง่ายเนอะครับเนาะ ไปเข้าไปร้านไป
ไปไปไป
คุ้นๆร้านนี้เนาะ
เออก็ว่าอยู่ก็ว่าอยู่
คุ้นๆเคยมาไหม <laughs>
เป็นไง
ป้าตัวพี่น้องครับอาจารย์อ่านพาแดกจัดเต็มเลยพี่น้องนี่อาหารเต็มโต๊ะเลยครับ
อลังการมากเหรอ เออ
สุดยอดครับนี่ อัน
นะ
เฮ็ดได้สิกินหมดนี่
พอดิ <laughs> เดี๋ยวผมว่านะต้องลองดูก่อนถ้าไม่ลองไม่รู้เพราะอะไรรู้อ่ะมันอร่อยเฮ้ยเมนูมีเยอะแยะเลยนะ
ห่อเมื่อดิ ป้าตัว ลอง อันนี้คืออะไรนี่
นำเสนอเลยว่าเนี่ยยำสลัดคุ้นๆตัวนี้ข้ามไม่ได้น้ำสลัด
ยำสลัดคุ้นๆ น้ำสลัด
ทางร้านเนี่ยเขาบอกว่าเป็น signature ของทางร้านเพราะอะไรรู้ไหมเขาคิดค้นเอง นี่โอ้โหแบบเข้มข้นอ่ะเขาบอก เท่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเสริม
สลัดสูตรเข้มข้นเลยเนาะ
ใช่ตัวนี้นะ signature อีกอย่างหนึ่งของทางร้านเลย
เหรอไม่ยังกันนี่
สเต็กสันใน
สเต็กสันใน
ใช่ดูดิ
โอ้พี่น้องเอ้ยดิ
ส่วนตัวนี้เป็นยำหอยเชลล์นะเอกลักษณ์ของเขาคือกินแล้วสดชื่น
ป้าถูกกินแล้วหายง่วงเลยวะสดชื่นทันทีเลยวะ
แน่ ก็จะรวมๆเลยคือเขาจะบอกไงเป็นสเต็กนานาชาติเพราะจะเข้ากับทุกปากของ
มีน้ำปลาแดกบ่ดิ
ต้องลองดูก่อนไม่มั่นใจ
ต้องลองเนาะอันนี้มันยังนี่ดิ
ตัวนี้เป็นซี่โครงหมูบาร์บีคิว
บาร์บีคิว
เป็นเขาบอกว่าฉีกทุกเมนูของทุกร้านหนึ่งคือถูก
ถูก
กว่าทุกร้านแล้วก็ตัวน้ำบาร์บีคิวเขาเนี่ยพิเศษกว่าทุกร้าน นะครับ
นี่
ตัวนี้เป็นซาซิมิ
แนวแซ่บครับนี่ ซาซิมิเนาะ
สั่งตรงมาจากนอร์เวย์โดยที่ไม่ผ่านการแช่แข็ง
อันนี้เนี่ยแฟนผมมักได้มักกินนะ
แม่นวะ
แม่นแล้วครับ
ต้องห้วยเลือดนะวะ
แม่นแล้วนี่มันยังนี่มันยังนี่
ห้วยเลือดเนาะ ตัวนี้นะเป็นหอยลายอบชีสนะฮะ
หอยลายอบชีส
หอยลายอบชีสโดยเฉพาะไอ้ตัวชีสเนี่ยเขาสั่งตรงจากนอร์เวย์เหมือนกัน2รสชาตินะฮะ
นอร์เวย์บนเลยมันครับ
ใช่ครับผมตัวนี้เป็นแซลมอนแช่น้ำปลาครับ
แซลมอนแช่น้ำปลา
แช่น้ำปลา
มันคือไอ้กุ้งแช่น้ำปลาป่ะ
คล้ายๆกันครับอันเดียวกันครับแมน
คล้ายๆกันเนาะ พี่น้องครับ มีน้ำแซ่บๆป่ะนี่
ตัวนี้เป็น สเต็กหมูจิ้มแจ่ว
สเต็กหมูจิ้มเจียวเจียวขมไหมหรือว่าเปรี้ยว
แมน แจ่วนี่จะออกแบบเขากินได้แบบบ้านๆเลย
บ้านๆเนาะสเต็กโคขุนพี่น้อง
แมนครับคือกินแล้วขึ้นฮอดบ้านเลยนะขั้นแถวบ้านเขาเด้
ครับ
ตัวนี้ก็ง่ายๆเลยฮะเป็นซูชินะฮะมีอยู่2แบบด้วยกันก็คือเป็นซูชิที่เป็น
ดูสิ
ปลาแซลมอนที่ยังไม่ผ่านการ burn นะครับกับเป็นซูชิที่ผ่านการ burn แล้วก็ราดด้วย ชีสนะฮะที่มาจากนอร์เวย์เหมือนกันตัวนี้พิเศษสุด
กลิ่นหอมป่ะนี่ อันนี้คืออย่างอันนี้
เอ้าต้องบอกอยู่ว่ามันคืออย่างเดี๋ยวนี้
ข่อยคนไทยเขาไม่เคยกินนะ
มันคือขนมปังราดชีส <laughs> พิซซ่าครับ
<laughs> พิซซ่าเนาะ
พิซซ่าหน้าฮาวายเอียนนะฮะ
พิซซ่าพี่น้องโอ้เหนียวขนาดนี้
ดู
ปลาโทมิโนครับเหนียวขนาดนี้ นี่ยกขึ้นนี่กินหมดเลยใช่ไหม
โอ้ใจแดกให้เบิ้งเลยบ่
<laughs> ดูดิครับพิซซ่าพี่น้องนี่
โอ้ขอ เบิ้งครับนี่ครับ
คนไหนโอ้พี่น้องเลย เอาอีก <laughs> เอาเจ้าไปลืมเลย
ว่าบ่ได้แล้ว
โอ้เป็นไงเรามาทับลงทันทีอาจารย์อันจัดเต็มเลยนะโอ้อยากกินอาหารญี่ปุ่นจัดให้อยากกินสเต็กก็มีได้นี่ ปิ้งซิ้นก็มีพี่น้องกันดิย่างเนื้อโคขุนจิ้มแจ่วนะครับถือว่าเป็นเมนูเด็ดและก็แซ่บที่ร้านครับที่ก็คือเป็นรายการ signature ของร้านครับที่ร้านคุณคุณสาขาธาตุพนมครับมีทั้งสเต็กและก็เมนูอาหารญี่ปุ่นครับใครที่มาเที่ยวธาตุพนมก็ลองมาแวะชิมกับร้านอยู่ตรงข้ามครับที่ว่าการอำเภอธาตุพนมครับโอ้วันนี้เนี่ย กินไม่หมดนี่ห้ามกลับบ้านเลย ถามจริงๆ คือสั่งร้านแค่นี้นะอาหารนี่
บอภูมิเป็นคนพิเศษไง
ครับ
อ๋อ
ผมอยากบอกภูมิลองเลยจานแรกนะครับ
ผมอยากชิมไอ้เมนูที่จานอันที่กินบ่อยๆนะอันไหนมันแซ่บนะ
นะครับเจ๊
พิซซ่านะฮาวายเอียนพี่น้องเอ้ย
ขนาดหนาก้อยหนาลาบนี่พอคืออยู่เนาะ
แม่นะครับ
โอ้ยแม่
ชีสแบบ
พี่น้องเอ้ย
ยืดขนาด
กินแต่ก็จะลาบหลายพี่น้องจนลืมข้าวว่าอาหารมีน่ากินยังไงนะกินบ่เป็นนะ
ลองมึงต้องลอง
สุดยอดโอกินไหมให้โอก่อนนะ โอก่อนดีกว่า
มันต้อง ให้สุภาพสตรีก่อนเนี่ย
ขอชิมพิซซ่าก่อนเด้อมื้อนี้ครับ โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง โอ้ด้วยขอด้วยพริกไทยด้วย
ผมอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอ ร้าน อยู่หน้าสถานีตำรวจ
พี่น้องครับมาเลยครับมากินข้าวเที่ยงด้วยกันครับนี่พิซซ่าหน้าฮาวายเอียนครับร้านคุณครับนี่คือร้านนี่ตามไปเลย นี่โหนี่ สุดยอดเลย แซลมอน burn ไฟครับตัวนี้ครับนี่กินให้หมดนะให้หมดห้ามกลับนะเจ้าของร้านปรับนะ
นะ
เอาไหมเจ้า
ตัวนี้เขามีซอสของเขาอยู่นะแต่เดี๋ยวเราชิมแบบไม่ใส่ซอสก่อน
เปิดเลย ไปได้ครับไปได้ครับรสชาตินี่ จิ้มกับไม่จิ้มอะไรแซ่บ
ก็ยังบ่จิ้มก็เลยยังบ่ฮู้นะ
ขอชิมไอ้ ย่างโคขุนจิ้มเจียวครับนี่
ใช่เขาเปิดอยู่อ่ะอาจารย์เขาเปิดอยู่อ่ะ
นี่พี่น้องครับ
ได้ได้
แซ่บครับเนื้อหมูย่างครับน้ำจิ้มเนี่ยสุดยอดเลย กลมกล่อม กินได้ทุกคนครับนี่
ค่อนข้างจุยซี่นะ มันยังพอมี texture ให้เคี้ยวอยู่ แต่ว่าไม่หยาบอ่ะ
ซี่โครงหมูบาร์บีคิวครับนี่สูตรเด็ดคุ้นๆครับ
เนี่ย
ต้องลองชิมครับนี่
ผมก็ว่าอยู่คุ้นๆนะ
กลิ่นโคตรหอมเลยครับนี่โรยหน้าด้วยงาขาวแล้วมีมะเขือครับนี่เดี๋ยวผมตักให้
ได้เอามา
เดี๋ยวนะ
ดูเลย จิ้มบอกเขา
เข้าครับนี่พี่น้องเลย
อ๋อวางเลยครับวางเลย
จัดเต็มเลยครับพี่น้อง <laughs> ขนาดนี่ พี่น้องครับ หอยเชลล์ครับ เมนู signature ของร้านครับ
ผักนี่เป็นผักจากโครงการหลวงนะเขาว่า
ผักออร์แกนิกใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่
จากเชียงใหม่เปล่า
โอ้ยเสียงกรอบไหมฟังเสียงดูฟังเสียง
เสียงเคี้ยว
อ๋อถูกฟัง
ผักนี่โคตรสดโคตรกรอบเลยครับนี่
นั่นนะโหย หายหมูกรอบอีกแล้ว
นี่ครับ อันนี้คือสเต็กเนื้อสันในครับนี่
อืม
ราดซอสนี่
สูตรพิเศษของทางร้านด้วย
มีมะเขือน้ำหน่อยหนึ่งครับนี่สูตรเด็ดเนาะ
สูตรพิเศษของทางร้าน
หนึ่งใน signature ของร้านครับ
ใช่ โอ้โหย
<laughs> โคตรฟินเลย
คือบ่ คือบ่อัดเห็นหมดหลดละลายแล้วบ่เนี่ย เข่าปุ๊บละลายปั๊บ
คือมันกินง่ายมันบอกคาแขว
แม่นบ่
<laughs> ข้างนั้น เดี๋ยวลองชิมเมนูเนื้อซี่โครงบาร์บีคิวครับนี่ ราดน้ำจิ้มอย่างดีเลยครับนี่กลิ่นโคตรหอมครับโรยด้วยงาขาวครับ โอ้โหเป็นไงดิ ข้างในเนื้อครับเป็นกระดูกอ่อนครับ น้ำจิ้มนี่โคตรเด็ดเลยแซ่บ นี่พี่น้องคือหอยลายอบชีสครับ อาจารย์ผมขอซิมหนึ่งว่าดิถือไว้ฮะ นี่พี่น้อง เห็นปลาสดกินฮอดก้อยปลาครับถ้าจะกินปลานี่เอาปลาน้ำโขงทำได้ไหมกินแบบสไตล์นี้นี่
ได้นะ
ได้อยู่เนาะ
แต่ไม่รับประกัน เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะมันต้องใส่อันนั้นหน่อย
เดี๋ยวบ่าวภูมิเมื่อกี้นี่เล่นหยังผม
มียังนี่ฮะ
อุ้ยโบหลายมันไหนบ่าวภูมินี่ โอ
ปลาถูก้
นี่เอาไปเอาไปเอาไป
นี่พี่น้องครับครั้งแรกกินไอ้วาซาบินะครับนี่ อ่ะโอกิน
นี่
นี่กินอาหารญี่ปุ่นพี่น้องเอง
อืมคำเดียวแบบชิวๆเลย
อืม
ชิมสองเอออย่าให้โดนข้าว
ถ้าโดนเข้ามาซิเละครับ
อืม มีเหตุผล
ครับ
อร่อย
จานครับนี่
อืม
ได้กินปลาแซลมอนแล้วติดใจนะ
อืม
เอาอีกครับจัดเต็มเลยครับพี่น้อง
แซลมอนมะนาวใช่ไหม
แซลมอนแช่น้ำปลาครับ
มะนาวอีกแล้วเหรอ
เอาไหมเอา
ชิ้นนี้แล้วกัน
ครับ
ต้องมีพริกกับ
กระเทียม
กระเทียมด้วยเครื่องเคียงของเขานะครับ
อร่อย ถือว่าเป็นสูตรเด็ดของร้านเนาะ
ใช่ใช่พิเศษเขาบอก
ครับ ผมขอตามนะ ผมขอหยิบเลยนะ เป็นไงรสชาติ
อืม
เหมือนจะเผ็ดเลย
นี่พี่น้องครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ
ไม่เผ็ดครับ
อืม
กินพริกเข้าไปเมื่อกี้ก็ยังไม่เผ็ด
มันเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดไหมคะหรือ
ใช่ใช่ใช่
รสชาตินี่เหมือนกับไอ้กุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยเหมือนกันเลย
อืม
ไม่เผ็ดมากกินได้อร่อย
ลองไหมเจ๊ ไม่แต่เนื้อปลาเขาสดจริง
ถ้าแม่คนมากกินดิบนี่ติดใจครับพี่น้องเมนูนี้นะนี่ไอ้เป็นกับแกล้มได้เลยได้นี่ นะ
เคยไปกินปลาดิบที่อื่น
นี่อะไร
เป็นแซลมอนเนี่ยไม่บอกที่ไหนแต่ว่ากินไปประมาณ3 ชิ้น
คนช่วยเลย
เลี่ยน
เลี่ยนเหรอ
แต่ตัวเนี้ยไม่เลย
ไม่เลี่ยนเนาะ
อืมคนเดียวหมดนี่ก็ได้นะอย่าแย่งผมกิน
โอ้ที่กินมาหมดทุกเมนูนี่โอ้ชอบอันไหน
อันนี้ก็อร่อยเนี่ยสองอันเนี้ยหอมอ่ะ
ชอบพิซซ่าเนาะ
อืม
มักพิซซ่าพี่น้องเอง
พิซซ่ากับ
กับหอย
หอยลายอบชีส
หอยลายอบชีส
คุณชอบอันไหน
ผมนี่ติดใจไอ้เมนูนี่ไอ้ซี่โครงหมูกับไอ้ยำหอยเชลล์ครับ รสชาติมันแซ่บมันไอ้กลมๆแล้วก็ติดปากดีนะ โอเค
ตัวนี้เด็ดจริง
เรียบพี่น้องเลยนี่ ครับ
เจ๊ไม่ลอง
แซลมอนแช่น้ำปลาครับกินนี่โคตรแซ่บเลยพี่น้องเลย
ไม่ลองนี่เสียใจ
สุดยอด ถ้าอัน
ครับผม
ผมอิ่มแล้วอยากกลับบ้านแล้ว
จะรีบไปไหน กับข้าวยังเหลือเต็มอยู่เลย
<laughs> พี่น้องเอ้ยสั่งมาหลายโพดกินมาหมดแล้วบัดนี้ฮะ
เอาอย่างนี้เลยกัน เดี๋ยวลองทีเด็ดของทางร้านก่อนอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเจอเดี๋ยวลุกไปเอาให้
ยังบ่หมดอยู่ดิ
รอดู
พี่น้องครับมื้อนี้ครับอาจารย์อันพาเลาะพาแดกครับจัดเต็มอีหลีครับพี่น้อง
จัดเต็มมากเลย
แนวกินไม่ได้ความคักเลยมื้อนี้ฮะ
เนี่ย
มันยังไงนี่
มันไม่เยอะหรอกไม่เยอะหรอก
อันนี้มันยังนี่ฮะ
ตัวนี้เขาเรียกว่าแซนด์วิชพรีเมียมโคขุน
แซนด์วิชพรีเมียมโคขุน
ใช่แล้ว ถ้าบ่าวภูมิ
ครับ
กินชิ้นนี้ไม่หมด จ่ายเองทั้งหมด
ว่าไปหลายเอาขึ้นมา200นี่ฮะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น แต่ที่ไม่นำเสนอตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยคือเราสามารถทานแล้วอิ่มได้เลยทันทีโดยที่ไม่จำเป็นต้องสั่งพวกนี้
ครับ ครับ อ๋อ
นะ
อันนี้ถือว่าเป็นอาหารเช้าหรือว่าสายๆได้
ได้ครับคือแบบใครที่แบบเป็นชั่วโมงเร่งรีบอะไรเงี้ย
ช่วงกิน ครับยังรีบเนาะ
ใช่ใช่เป็นของฝากได้เลยนะ
จะอ่านครับแล้วทางร้านนี่มีบริการรับส่งอาหารไหมแบบผมอยากกินข้าวแต่ว่าไม่มีเวลาออกมาซื้ออย่างนี้โทรสั่งออนไลน์ได้ไหม
ตัดปัญหาตัวนี้ไปเลยทางร้านเขามีบริการส่งถึงที่
ครับ
Delivery
Delivery เนาะ
ใช่
เอาซิมนี่ซิมเจ้านี่
เดี๋ยวใครบอกอิ่มเมื่อกี้นี่
<laughs> ผมมีแล้วครับบไหวแล้วครับท้องจะแตกแล้วครับเอาขอซิมคำหนึ่งนะจากคำหนึ่งเนี่ย
ต้องลอง ต้องลองต้องลองต้องลอง
มาเพื่อที่ใจนะ
แซนด์วิชพรีเมียมโคขุน
โคขุนเนาะกินข้ากระดาษฟอยล์เลยบ่
โบไหม ใจเย็น <laughs> เอาผมบีเอาให้เนี่ย
ต้องบีบบ่
เอาประมาณนี้
กินบ่เป็นนะนี่ฮะ
นี่คือเขาจังหน่อยนี่ มันก็บ่ได้ใหญ่ปานใด
อ๋อ บา
โอ้ยน้ำลายนะผมเอ้ย <laughs> เอาเนื้อก่อนเอาเนื้อก่อนเดี๋ยวเพิ่งพูด
ผักมันโคตรกรอบเลย
ใช่ไหม
อืม
ก็ผักโครงการหลวงไง เอาให้หมดนะไม่หมดไม่ได้นะ เฮ้ยฟอย
<laughs> ให้จะอ่านแนะนำร้านนะครับพิกัดอยู่บนไหนครับที่ธรรมนมนะครับจัดการเลยครับ
ที่ร้านนะครับเปิดว่าวปั่นเป็นเจ้าของร้านเนาะ
เออแม่แล้วเราเป็นเจ้าถิ่นไงมาบ่อยครับมีลูกค้าประจำไหมครับนี่
ถ้าจะมาทางร้านนะฮะเราก็ search เลยครับ Qhun Qhun Kitchen ธาตุพนม
ครับอยู่ตรงข้าม
นะครับอยู่ตรงข้ามที่ว่าการอำเภอธาตุพนมเลย
ครับ
ชัดเจนมากนะครับเป็นร้านเล็กๆแต่ว่าบรรยากาศดีโดดเด่นมากนะฮะเย็นสบายพอเข้ามาแล้วก็จะเจอกับบรรยากาศที่หรูหรา พรีเมียมสุดๆเลยนะครับ อากาศเย็นด้วย
โคขุนก็มีเมนูอาหารญี่ปุ่นพวกปลาแซลมอนนะครับ
ซาซิมิ
นำเข้าต่างประเทศเนาะจากประเทศอย่างนี้นอร์เวย์เนาะเคยไปบ่เจ้า
ใช่ นอร์เวย์ นอร์เวย์นอร์เวย์เคยไปแต่ LA ครับร้อยเอ็ด
ประเทศเนาะ วันนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปทางช่องแม่โขงออนทัวร์นะครับฝากติดตามยูทูบช่องอะไรนะ
อาจารย์อันพาเราะพาแดกครับ
เนาะเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ